กรุงเอยกรุงศรีอยุธยา ทัศนาปูชนียสถาน อิฐเก่าๆเหล่านี้มีตำนาน วาดวิมานบนดินทินราชัน กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์หรือกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ปฐมวงศ์แห่งราชวงศ์อู่ทอง ทรงสถาปนาเป็นราชธานี เมื่อวันศุกร์เดือนห้าขึ้นหกค่ำปีขาน จุลศักราช เจ็ดร้อยสิบสอง หรือพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เมื่อเวลารุ่งเช้า สามนาฬิกาเก้าบาท กรุงศรีอยุธยาเป็นราชอาณาจักร ทำให้มีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ เนื่องจากตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำสามสาย ที่ไหลมาบรรจบกัน อันได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี ทำให้มีสภาพเป็นเกาะ มีแม่น้ำล้อมรอบ เปรียบเสมือนกำแพงป้องกันจากอริราชศัตรู กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี มีห้าราชวงศ์ มีพระมหากษัตริย์ปกครองแผ่นดินถึง สามสิบสาม พระองค์ พระราชวังหลวงแห่งกรุงศรีอยุธยา ศูนย์กลางทางการเมืองการปกครอง ตามประวัติศาสตร์มีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายครั้ง พระราชวังหลวงระยะแรก คือเมื่อพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนาราชธานี จนถึงสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราช ตั้งอยู่ณบริเวณวัดพระศรีสรรเพชญ ระยะที่สอง เกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในสมัยพระบรมไตรโลกนาถ ณ บริเวณทางทิศเหนือของพระราชวังเดิม การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นอีกครั้ง ในสมัยพระเจ้าปราสาททอง มีการขยายอาณาเขตออกไปโดยรอบ ทางทิศเหนือขยายถึงแม่น้ำลพบุรี ทางทิศตะวันออกจรดท้ายวัดธรรมิกราช และทางทิศใต้โอบรวมวัดพระศรีสรรเพชญเป็นที่เดียวกัน ณที่แห่งนี้เป็นแผ่นดินที่เหมาะสม ทุกหยดน้ำทุกหยาดเม็ดฝน ที่มีแผ่นดินให้ไหลริน ทำให้เกิดเป็นแผ่นดินที่มีชัยภูมิเป็นเกาะเมือง ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำและความหลากหลายด้านธรรมชาติ ล้วนหล่อเลี้ยงให้ทุกชีวิตที่อยู่อาศัยบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ได้อยู่อาศัยอย่างมีความสุข กรุงศรีอยุธยาเป็นแหล่งศูนย์รวมการค้าที่ยิ่งใหญ่ในอุษาคเนย์ มีหลายชาติหลายภาษาต่างเข้ามาค้าขายเจริญสัมพันธไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมากเช่น จีน อินเดีย อาหรับ ญี่ปุ่น โปรตุเกส ฝรั่งเศส ประชาราษฎร์อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีความมั่นคง มีความเลื่อมใสในศาสนาพุทธ มีการค้าขายตามวิถีของคนกรุงศรีอยุธยา ความอุดมสมบูรณ์ของกรุงศรีอยุธยา เหมือนดังอู่ข้าวอู่น้ำ เป็นที่หมายปองของชาติที่ต้องการครอบครองกรุงศรีอยุธยา ภายใต้ความสงบร่มเย็นแห่งกรุงศรีอยุธยา ความพินาศและเปลวเพลิงที่แดงฉานได้เกิดขึ้นกับแผ่นดินแห่งนี้ถึงสองครั้ง ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง สมัยพระมหินทราธิราช กรุงศรีอยุธยาต้องชะตากรรม ด้วยพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง คิดอุบายโดยใช้พระยาจักรี ที่จับได้เป็นตัวประกันเมื่อครั้งสงครามช้างเผือกเป็นไส้ศึก ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง พระยาจักรีจึงให้สัญญาณแก่พม่าเข้าตีกรุงศรีอยุธยา และเปิดประตูเมือง ส่งผลให้พระนครเป็นสนามรบอันดุเดือดเลือดพล่าน สงครามในครั้งนั้น ทำให้กรุงศรีอยุธยาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่านานถึง สิบห้า ปี และการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สมัยพระเจ้าเอกทัต เป็นช่วงที่ชาวไทยขาดความสามัคคี พระเจ้ามังระกษัตริย์ของพม่า ได้ยกกองทัพหวังจะตีกรุงศรีอยุธยาให้แตกพ่าย ได้ตั้งป้อมปราการที่วัดหน้าพระเมรุ ที่อยู่ตรงข้ามพระราชวังหลวง สงครามในครั้งนั้น กรุงศรีอยุธยาต้องถึงกาลปาวสานเมื่อวันอังคารที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึงแม้กรุงศรีอยุธยาต้องสูญเสียเลือดเนื้อ น้ำตา ชีวิตลี้พล เสียพระบรมวงศานุวงศ์ที่จำต้องไปเป็นเฉลย เสียทรัพย์สินที่มีค่าควรเมืองนับมหาศาล ความสูญเสีย ความโศกาอาดูรนั้น แต่สิ่งที่เอาไปไม่ได้จากหัวใจของทุกคนคือ ความเป็นไทย และนี่คือ กรุงศรีอยุธยา